สวัสดีค่ะ เพชรปรับปราหน้าเป๊ะนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาทำขึ้นเพื่ออยากจะบอกกับทุกคนว่า แต่ก่อนเนี่ยนะคะเพชรชี่ไม่เคยจงรักภักดีต่อ iPhone นะคะ ไม่เคยชอบใช้ iPhone เลยนะคะ หลายคนคงจะรู้ว่าพี่เพชรอัดคลิปทุกคลิปเนี่ย Samsung มาโดยตลอดนะคะ เริ่มต้นจาก Samsung Galaxy S3 S4 มา Samsung Galaxy Note 3 นะคะ ก็ใช้ Samsung มาโดยตลอดนะตลอดระยะเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมาแล้วก็แอนตี้ iPhone มากมากมากนะคะ จนวันนี้นะคะได้มีโอกาสมาใช้ iPhone 6 Plus นะคะ เป็นเวลา 1 เดือนแล้วนะคะ อยากจะบอกว่ารู้สึกว่า <coughs> อยากเปลี่ยนใจอ่ะอยากจะบอกกับทุกคนวันนี้ว่าขอโทษนะที่เคยบอกว่าเกลียด iPhone หรือว่าอะไรก็ตามแต่วันนี้ได้มาลองใช้ iPhone แล้วรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ มันเลิศไม่ว่าจะเป็นแอปแต่งรูปหรือว่าแอปถ่ายวิดีโออะไรต่างๆนานาหรือว่าความแข็งแรงทนทานของโทรศัพท์ ยี่ห้อตระกูล Apple เนี่ยนะคะ มันเลิศมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ภาพมันคมชัดโอเค มันก็ถ่ายรูปไม่ได้ด้อยไปกว่า Samsung เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า iPhone 6 Plus เนี่ยมันก็มีขนาดคล้ายๆกับ Samsung Galaxy Note ที่พี่เพชรเคยใช้อยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แตกต่างนะคะ รู้สึกว่ามันดีกว่าด้วยซ้ำตรงที่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกมันดูแข็งแรง มากกว่า แล้วก็มีความรู้สึกว่าการที่เราซื้อ iPhone 1 ครั้งเนี่ย เราสามารถที่จะใช้มันไปได้เป็นประมาณ 3 4 5 ปีเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ตกรุ่นเร็ว มันไม่เอาเร็วนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า iPhone เนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่าง ตัดแต่งวิดีโอ ตัดแต่งภาพ ตัดต่อวิดีโอ ใส่เสียง ใส่ sound ใส่อะไรมากมายหลายสิ่งนะคะ แล้วก็ มันดูเก๋อะมีความรู้สึกว่าชอบ แล้วก็รู้สึกอยากจะบอกกับทุกคนวันนี้นะสำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือนะคะ สักเครื่องหนึ่งแล้วก็อยากจะใช้มันไปนานๆ 3-5 ปีเนี่ย แนะนำว่าเป็น Apple iPhone ดีกว่านะคะ แล้วก็ ส่วน Samsung ดิฉันก็ไม่ได้เกลียดไปเลยนะคะ ก็ยังชอบมันอยู่ แต่ว่าณวันนี้ได้มีโอกาสได้มาลองใช้ iPhone แล้วรู้สึกว่าปลื้มนะคะ แล้วก็โอเค แล้วก็ขอบคุณคนคนนั้นด้วยนะคะ ที่ซื้อ iPhone 6 Plus ให้ดิฉันใช้นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่แนะนำแต่สิ่งดีๆให้โดยตลอดนะคะ ขอบคุณด้วยนะซันตาคลอสของดิฉันนะคะ แล้วก็ ใช้รุ่นนี้เหมือนกันกับแตมด้วยนะคะ iPhone 6 Plus ใช้เหมือนกันเลยนะคะ สีเดียวกันด้วย <laughs> เกี่ยวไหมนอกเรื่องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็มาบอกทุกคนแค่นี้นะคะว่า iPhone 6 Plus 1 ความสวยรูปลักษณ์ภายนอกโอเคเลยนะคะ 2 ความแข็งแรงทนทาน iPhone 6 Plus มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เอามาทำนะคะ 3 หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ เล่นอะไรได้หลากหลาย แล้วก็สามารถเอียงไปเอียงมาแล้วก็เลอค่ามากๆเลย 4 แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เนี่ยมันเลอค่ามากๆนะคะ แล้วก็ 5 ประโยชน์การใช้งานยาวนานนะคะ แล้วก็ อย่างซัมซุงเนี่ยพอปีหนึ่งผ่านไปเนี่ยราคาจะตกแล้ว แล้วก็คุณภาพของโทรศัพท์มือถือมันก็จะเสื่อมสภาพไปตามสภาพของวัสดุที่ทำแต่ว่า iPhone เนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วเราใส่เคสดีๆเนี่ย2-3 ปี 5 ปีมันก็ยังคงสภาพดีอยู่ถ้าเราดูแลรักษามันดีๆนะคะ ก็แค่นี้แหละค่ะ ตอนนี้จะบอกว่า <coughs> หัน <coughs> โอ้โทษทีหันมารัก iPhone แล้วนะ เป็นสาวก iPhone เต็มตัวแล้วนะคะ แล้วก็สัญญาว่าถ้าวันหนึ่งมี iPhone 7 iPhone 8 รับรองว่าเพชรชี่ก็จะจัด iPhone ตลอดไปค่ะ สวัสดีพักต่อ iPhone แล้วนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ iPhone เท่านั้นนะคะ